เป็นวันที่รู้สึกว่าหมู่บ้านเรากว้างมากๆ Yadea รถจักรยานไฟฟ้าจากสยามชัย รถที่ออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนการเดินทางของคุณ Yadea เขามีออกมาให้เลือกถึง 3 รุ่นนะคุณ คือ i6 i8 แล้วก็ I cute ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะบอกว่ามันแต่ละรุ่นมันต่างกันยังไง ความรู้สึกในการขับขี่เป็นยังไง แต่ก็ต้องบอกว่าด้วยความที่มันกระทัดรัดเล็กน่ารักเนี่ย คือมันออกแบบมาเพื่อการใช้งานในหมู่บ้านอย่างแท้จริงอยู่แล้วคุณ let's say ว่าถ้าเกิดคุณต้องการจากบ้านไปสโมสร จากบ้านไปหน้าหมู่บ้าน หรือว่าจากบ้านไปสนามหลังสวนเด็กเล่นหลังหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกว่าในต่างประเทศเนี่ยพาหนะประเภทนี้ค่อนข้างฮิตมากๆนะ ในจีนมียอดจำหน่ายถึง 16.5 ล้านคันนะ และแบรนด์ Yadea เนี่ยก็มาพร้อมกับการรับประกัน 2 ปี ไม่ว่าคุณจะใช้งานมันแบบไหนยังไงกันน้ำซึ่งถ้าเกิดมันเป็นปัญหาเรื่องการน้ำเขาก็รับประกันนะ ซึ่งสุดเนี้ยที่ผมเห็นทดสอบก็คือเขาเอารถไปจุ่มน้ำทั้งคันเลยทุกคุณแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็ยังใช้งานได้ปกติดี นั่นก็คืออีกหนึ่งจุดที่เราค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเราเจอสภาวะการว่าฝนตก หรือว่าเราต้องผ่านแอ่งน้ำเนี่ยเขาก็ค่อนข้างผ่านเรื่องนี้ไปได้อย่างแน่นอน ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีมาให้ดู 3 โมเดลคือ i6 i8 แล้วก็ I cute เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละรุ่นมันต่างกันยังไง มี feeling การขับขี่เป็นยังไง แล้วก็แบบไหนที่คุณคิดว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันน่าจะเหมาะกับฉันมากกว่า i6 หลังจากได้ลองขับขี่ดูแล้วก็พบว่าฟีเจอร์ต่างๆ เหมาะสมกับการเป็นจักรยานไฟฟ้านะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นด้วยมอเตอร์ขนาด 210 วัตต์ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ที่ remove ได้ขนาด 48 โวลต์ 13 แอมป์อาวซึ่งจะสามารถทำ range ได้แบบ 40-50 โลได้แน่ๆ ซึ่งนั่นก็เหมาะกับการใช้งานในหมู่บ้านอยู่แล้วนะ
Yadea i6 รูปลักษณ์ดีไซน์ไฟหน้า LED แบบใหม่มาพร้อมกับกุญแจ NFC Key Card สัญญาณกันขโมยและหน้าจอแสดงผลแบบ LED Multifunction ที่บอกทั้งความเร็ว ไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ และควบคุมการเปลี่ยนเส้นทางที่สำคัญใช้แบตเตอรี่กราฟีนขนาด 48 โวลต์ 13 แอมป์อาวร์ให้กำลังไฟ 210 วัตต์ ในระยะการวิ่งที่ 55 กิโลเมตรได้อย่างสบายๆ ทำความเร็วได้สูงสุด 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตสามารถถอดยกออกมาแยกออกจากตัวรถเพื่อสามารถนำไปชาร์จได้ รถสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลกรัม น้ำหนักเบาขี่สบาย มาพร้อมกับตะกร้าที่มีที่เก็บของพร้อมฝาปิดอย่างแข็งแรง
แต่ฟีเจอร์ต่างๆที่เขาให้มาอย่างอื่น เช่น ตะกร้าหน้าที่รับน้ำหนักได้เยอะมากๆ แข็งแรงมากๆ แล้วก็พักเท้าที่ถ้าคุณรู้สึกว่าการวางเท้าตรงนี้ไม่ถนัด คุณสามารถกางพักเท้า และวางเท้ากว้างออกไปได้ คนซ้อนที่ออกแบบมาให้สามารถซ้อนได้ แล้วก็มีพักเท้าให้คนซ้อนด้วย คือมันเป็นรถที่ใช้งานแบบน่ารักตะมุตะมิในหมู่บ้านได้เลยอ่ะ ผมต้องบอกว่า คือความน่ารักของมัน ความลงตัวของมัน เบาะที่นุ่มมากๆ แล้วก็ handling ค่อนข้างโอเค ใช้ในหมู่บ้านสำหรับถ้าคุณคิดว่าการใช้งานในหมู่บ้านแล้วมอไซค์ดูจริงจังเกินไปเนี่ย จักรยานไฟฟ้าเนี่ยจะโอเคสำหรับคุณมากๆ i8 จะมีฟีเจอร์การใช้งานที่ต่างจาก i6 เล็กน้อยด้วยความที่มีความจุแบตเตอรี่ที่มากกว่า นั่นทำให้ range ต่อการชาร์จเนี่ยมันทำได้สูงกว่าอาจจะถึง 70 โลต่อชาร์จ ซึ่งถ้าเป็นการใช้งานในหมู่บ้านเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเกินพอ เพราะว่า ถ้าเป็นจากหน้าปากทางหมู่บ้านออกไปถึงหน้าหมู่บ้านหรือไปสโมสรเนี่ยเต็มที่ก็ 2 โล ชาร์จครั้งหนึ่งคุณอาจจะลืมไปเลยว่าคุณต้องเคยชาร์จแบตอีก
เจ้า Yadea i8 ใช้แบตเตอรี่กราฟีนขนาด 48 โวลต์ 26 แอมป์อาวร์ที่ให้กำลังไฟ 350 วัตต์ เพิ่มระยะการวิ่งเป็น 76 กิโลเมตร และความเร็วสูงสุดทำได้ถึง 31 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Yadea i8 ด้วยดีไซน์ไฟหน้า LED และหน้าจอ LED Multifunction แต่สิ่งที่แตกต่างกันจากเจ้า Yadea i6 ก็คือความยาวของตัวรถ ที่มีขนาดความยาว 146 เซนติเมตร ความกว้าง 66 เซนติเมตร และความสูง 101 เซนติเมตร
NFC Key Card มีเหมือนกัน แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆ เช่นการรับน้ำหนักของตัวรถที่มากถึง 150 โล 150 โลก็เท่ากับ ผู้ชายตัวใหญ่ๆ2คน หรือถ้าเกิดคุณแบบเอาหมาไปด้วย คุณอาจจะมีหมาด้วยสักหนึ่งตัว คุณเอาหมานั่ง dog seat ข้างหน้าไว้ก็ไม่มีปัญหาอะไร นอกนั้นอื่นๆ ดีไซน์จะต่างจาก i6 เล็กน้อย แต่ก็ยังคงมีฟีเจอร์อื่นๆ เช่นพักเท้า หรือว่าพักเท้าคนซ้อน หรือว่าพิงหลัง หรือตะกร้าหน้าที่สามารถ ปิดล็อกได้อะ แล้วเขาออกแบบให้ตะกร้าหน้ามันรับน้ำหนักได้จริงนะคุณ ก็คือถ้าสมมุติว่าคุณมีสัมภาระที่หนักมากๆ ใส่เข้าไปตะกร้าก็ไม่ได้แบบว่า <laughs> โยตัวลงไปแต่อย่างใด ซึ่งก็ต้องบอกว่า i8 ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ให้ความรู้สึกในการขับขี่ที่รู้สึกว่าน่ารัก cute ๆในหมู่บ้านได้ ส่วนตัวชอบ i-cute มากที่สุดเพราะว่ามัน cute สมชื่อจริงๆ ก็คือด้วยรูปร่างหน้าตาที่น่ารักมากๆ ตั้งแต่แบบเรือนไมล์ไฟหน้า fairing บังโคลนหน้า ซึ่งนั่นทำให้ความรู้สึกในการใช้งานสะดวกสบายกว่า แล้วก็รู้สึกความเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มากกว่า แต่มันก็ยังไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะ มันคือจักรยานไฟฟ้า เพราะด้วยอุปกรณ์ต่างๆ กับขนาดตัวรถที่เขาให้มา มันรู้สึก cute มากๆ
Yadea iQ Dimension ของตัวรถที่มีความยาว 153 เซนติเมตร ความกว้าง 68 เซนติเมตร และความสูง 99 เซนติเมตร แต่สิ่งที่เพิ่มเติมจากรุ่น i6 และ i8 นั่นก็คือช่องเสียบ USB ที่มาพร้อมกับตะขอแขวนของด้านหน้าที่รองรับน้ำหนักได้ถึง 5 กิโลกรัม และยังมีช่องเก็บของใต้เบาะที่สามารถบรรจุได้ถึง 11 ลิตร ระบบไฟหน้า LED ของ Yadea iQ เป็น LED ขนาด 3 เลน สามารถส่องสว่างได้กว้างมากถึง 26 องศา พร้อมกุญแจรีโมทที่สามารถสั่งเปิดปิดรถผ่านรีโมทได้ มีสัญญาณกันขโมยและหน้าจอแสดงผลแบบ LED Multifunction เหมือนกันในทุกๆรุ่น
โดยสรุปทั้ง 3 รุ่นเนี่ยมีฟังก์ชันการใช้งานที่เหมือนกันก็คือการใช้งานในหมู่บ้านในละแวกบ้าน แต่จุดแตกต่างของทั้ง 3 รุ่นก็คือดีไซน์หน้าตาและสีกับราคาจำหน่าย ซึ่ง i6 จะมาพร้อมกันทั้งหมด 4 สี ได้แก่ฟ้า ดำ ขาว และชมพู กับสนนราคาจำหน่าย 19,750 บาทสำหรับเจ้า i6 ถ้าคุณคิดว่าใช้รถไม่ได้เยอะมาก i6 ซึ่งมีแบตเตอรี่ที่มีขนาดเล็กกว่ารุ่นอื่นๆ ก็อาจจะตอบโจทย์คุณ i8 ด้วยขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่าเล็กน้อยทำให้ราคาจำหน่ายขยับขึ้นมาเป็น 23,000 บาท แต่มีให้เลือกถึง 4 สีได้แก่เขียว ชมพู ขาว ฟ้า และ i cute ซึ่งก็มี 4 สีเหมือนกันนั่นก็คือม่วง เขียว ชมพู ขาว กับสนนราคาจำหน่าย 26,400 บาท ซึ่งก็ต้องบอกว่า หน้าตากับฟีเจอร์มันโดนใจผมที่สุด ซึ่งถ้าใครสนใจเป็นเจ้าของรถทั้ง 3 รุ่น ต้องบอกว่าสยามชัยเป็นตัวแทนการจัดจำหน่าย คุณสามารถซื้อได้ที่สยามชัยใกล้บ้านด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียว ด้วยความที่มันไม่ได้ยุ่งยากเรื่องการจดทะเบียนอะไร มันคือเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่งนั่นแหละ มันคือจักรยานไฟฟ้า และเรื่องการบริการ ศูนย์บริการของสยามชัยทั้ง 4 สาขา และการรับประกันหลังการขายนั้น ไม่ได้รับประกันแค่ในส่วนของอุปกรณ์ไฟฟ้า ตัวรถยังรับประกันถึง 3 ปี อุปกรณ์ไฟฟ้าของตัวรถรับประกัน 2 ปี และเขาบอกว่าเขามีบริการ On-Site Service ด้วย ซึ่งในกรณีถ้ารถมีปัญหาเราสามารถติดต่อไปที่ศูนย์บริการของสยามชัยได้เลย